ลูกค้านะครับมาเรื่อยๆนะครับผม โซนไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ช่วงนี้นะครับรู้สึกว่าจะมีไม้พวกอะไรนะไทรใบสักพวก ยางอินโด ยางพวกยางอินเดียพวกอะไรเนี่ยจะเยอะนะครับ แล้วก็พวกไม้ประดับนะครับ ไม้ดอกทั่วไปนะครับ ส่วนฝั่งไม้ราคานะครับ พวกไม้กระแสหรือว่าไม้ยอดนิยมนะครับ ก็จะเป็นพวกลานิต้าด่างนะก็จะเป็นพวกอัลโบนะครับอัลโบเนี่ยรู้สึกว่า3ใบนะครับในช่วงนี้นะครับ3ใบในช่วงนี้นะครับผม ในช่วงล่าสุดเลยนะครับผมที่ทีมงานนะครับอัปเดตให้ก็คือใบละนะครับใบละ พูดง่ายๆก็คือ3ใบนะครับอย่างด่างไม่สวยเลยนะอย่างด่างแบบธรรมดานะพื้นๆเนี่ยก็คือ3,000 3,500ขึ้นไปนะครับ3ใบนะครับ เนี่ย3ใบอัลโบนะครับส่วนจินนี่มิ้น บับเบิล จินนี่บับเบิลนะครับผมก็จะเป็น ราคาอยู่ที่3 ถึง 6,000นะครับตามเกรดความสวยแล้วกันนะครับพวก อะโลคาเซียนะครับผมพวก ฟลายเด็กด่างขาวด่างเหลืองนะครับก็ราคาก็หลัก 2,000 นะครับ หรือ 1,500 หรือ 2,000 ขึ้นไปเนี่ยประมาณนั้นนะครับผม ช่วงนี้นะครับราคาไม้อาจจะ drop ลงนะครับผม ไซส์ใหญ่ๆนะครับไซส์กระถางใหญ่ๆเนี่ยก็ ราคานะครับอยู่ที่ 5,000 หรือ 6,000 นะครับผมเนี่ยประมาณนี้นะครับ เนี่ย เราตกแต่งนะครับใส่หินตกแต่งประดับนะครับผมก็น่าจะ 5,500 นะครับ up นะครับ 5,500 ขึ้นไปประมาณนั้นนะครับไทคอนนะครับมอนเตล่าไทคอนนะครับพวกอะโลคาเซียพวกอะไรก็ พวกควีนพวกอะไรนะครับก็ราคายังสูงนะครับไม้นะครับ ไม้ทุกตัวนะครับในต่างประเทศนะครับในประเทศเกาหลีใต้นะครับช่วงนี้ยัง ราคานะครับบางตัวก็จะถูกนะครับถูกกว่าที่ไทยหรือว่าบางตัวอาจจะแพงกว่าที่ไทยนะครับ ซึ่งอยู่ที่ความนิยมนะครับของแต่ละประเทศนะครับอาจจะแตกต่างกันนะครับช่วงนี้ก็ นี่แหละนะครับผมแต่แอนทูเรียมนะครับพี่เพื่อน แอนทูเรียมเป็นไม้ที่ราคานะครับสูงนะครับที่ต่างประเทศนะครับผม แล้วก็ที่ไทยก็เหมือนกันนะครับมันเป็นไม้หลายหน้านะครับผมน่าเก็บครับ เขียวไม้ ประดับทั่วไปนะครับผม ก็ดูสวยๆนะครับชาวเกาหลีก็ชอบซื้อประมาณนี้นะครับต้องตกแต่งนะครับซึ่งประเทศนี้มันเป็นประเทศที่ว่าเป็นเมืองหนาวนะครับพอช่วงฤดูหนาวมานะครับไม้ก็ดูแลยากอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะ เนี่ยซื้อมาซื้อที่ร้านแล้วก็เลี้ยงไม่นานเท่าไหร่นะครับพอถึงฤดูหนาวนะครับ ก็ ไปแล้วมันตายนะครับแล้วก็กลับมาซื้อใหม่นะครับราคาไม้ถึงไม่ยอมลงสักทีนะครับต่างประเทศนะยังราคาดีนะครับผม ชุดนี้นะครับชุดนี้ก็หนุ่มเกษตรมาเมืองไทยก็ประมาณ1ปีแล้วนะครับผม1ปีน่าจะ1ปีเต็มแล้วเนาะนะครับไอ้ชุดนี้ที่หนุ่มเกษตรทำไว้นะครับในช่วงนั้นนะครับตอนนี้โตแล้วก็คิดถึงนะครับคิดถึงไม้คิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับผม มีโอกาสนะครับหนุ่มเกษตรเดี๋ยวจะมีเวลานะครับเดี๋ยวอาจจะไปนะครับไป อัปเดตไม้แนวที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยตัวนี้ที่หนุ่มเกษตรทำมากับมือนะครับตัวแดงๆเนี่ยนะครับผม สวยมากตัวนี้ก็คือแบบสวยมากสวยจริงๆนะครับผม ตัวนี้ยังเสียดายเลยไม่ได้เอามาด้วย <laughs> สวยจริงๆครับผม สวยนะครับ แล้วมาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ ที่จัดกระถางที่ขายกระถางนะครับกระถางต้นไม้นะครับมีทุกรูปแบบมีทุกแบบ สวยมากนะครับที่หนุ่มเกษตรเคยทำนะครับเดี๋ยวมาดูส่วนจินนี่มิ้นที่หนุ่มเกษตรหิ้วมานะเนี่ยจะเป็นมิ้นประมาณนี้นะครับผมในเมืองไทยนะครับยังไม่มีจำนวนนะครับอยู่กับหนุ่มเกษตรแค่ไม่กี่ต้น ส่วนราคานะครับ ราคา Epic Bubble นะครับผมก็อยู่ที่ 40,000 วอนนะครับก็จะไม้ยังหลักพันอยู่นะครับพี่ๆเพื่อนนะครับผม ส่วน Dragon Scale นะครับผมก็ราคายังหลักพัน2,000นะประมาณนี้ นะครับไฟเด็กตัวนี้ก็ราคาดีทั้งนั้นนะครับพี่เพื่อนราคาก็ยังโอเคกว่าที่เมืองไทยนะครับ แล้วไม้นะครับผมไม้อาจจะไม้แปลกๆที่สวนที่เกาหลีใต้นะถ้าหนุ่มเกษตรอยู่นะอาจจะหาได้นะครับ ไม้ที่เมืองไทยไม่มีนะครับผมแต่ว่าหนุ่มเกษตรไม่ได้อยู่นะครับ ไม่ได้อยู่ก็ไม่มีใครจัดหาไม้ที่ว่าไม้แปลกๆอย่างเงี้ยเราต้องเสนอเถ้าแก่เสนอบอสให้บอสหาไม้แบบสวยๆมานะครับ แต่ว่าช่วงนี้หนุ่มเกษตรไม่ได้ยังอยู่เมืองไทยอยู่นะครับ ผมก็ เนี่ยขอบพระคุณนะครับขอบคุณทีมงานนะครับที่อยู่เกาหลีใต้นะครับที่ถ่ายคลิปนะครับส่งมาให้หนุ่มเกษตรนะครับ ได้อัปเดตราคาไม้ให้พี่ๆเพื่อนนะครับ ที่เมืองไทยได้ดูราคาไม้กันนะครับ พวกพลูฉลุพวกอะไรก็แล้วแต่นะครับ ราคายังดีนะครับพลูฉลุอินโดก็ยังราคาเป็น 2-3 พันอยู่เลยนะประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ย ประมาณนี้ 2,000 ขึ้นไปนะครับ เนี่ยอันนี้คือพลูฉลุอินโดด่างนะครับผมแล้วก็จะเป็น ในฝั่งนี้ก็จะเป็นลาเนต้านะครับ เป็นลาเนต้าด่างอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ เนี่ยพวกจินนี่พวกอะไร โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่หนุ่มเกษตรดูแลนะครับทำ shelf วางแล้วก็ตัดทำจำนวนนะครับ ก็มาไว้ตรงนี้แหละนะครับผมเนี่ยยาวเฟ้ยนะครับ ยังไม่มีใครทำจำนวน หรือว่ายังไม่มี พนักงานนะครับ ส่วนมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพี่ เขายังอยู่อีกเจ้าหนึ่งนะครับ แต่ว่ายังไม่มีเวลานะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นหัวหน้าชาวเกาหลีนะครับ ที่เขาทำกัน ทำตัดทำตัดทำขยายกันนะครับ แล้วก็จะเป็นบอสนะครับบอสเขาจะมาดูแลตรงนี้ นะครับ ช่วงหนุ่มเกษตรอยู่ก็หนุ่มเกษตรจะมาอยู่วนเวียนตรงนี้แหละพี่เพื่อนท่านไหนที่ติดตามหนุ่มเกษตรอยู่นะครับ ก็ เนี่ยจะเห็นหนุ่มเกษตรอยู่ตรงนี้ถ่ายคลิปอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่สม่ำเสมอนะครับ อยู่ตลอดเวลานะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นพวกอัลโบที่ทำจำนวน เราใส่ถาดใส่ถาดแล้วก็ใส่ดินปลูกนะครับ เอาไว้ด้านบน นะครับผม โอเคครับผมเนี่ย อัปเดตราคามิ้นท์เนี่ยตัวนี้นะครับผมก็ 5,000 up นะครับผม 5,000 ขึ้นไป แต่ว่าเฉพาะในหน้าร้านนะครับผม แต่ถ้าขายราคานอกก็อีกราคาหนึ่งประมาณนี้ ถ้าลูกค้ามาซื้อก็คือมาซื้อได้ราคาถูก โอเคครับผม สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับผม